สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับผีหลอกวิญญาณหลอนของห้องป .4 กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเสนอตอน ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำผู้ที่จะมาเล่าก่อนชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเด็กหญิงสุภาษรยังสูงค่ะ
ชื่อเล่นชื่อว่าน้องนารินนะครับ
นาลีค่ะ
วันนี้มาเจอกับน้องนาริน วันนี้เสนอตอนอะไรครับ ผีอะไรชื่อตอน
พี่บาร์บี้
ผีอะไรนะ
พี่บาร์บี้
ผีบาร์บี้ ผีบาร์บี้นะครับมันจะเป็นยังไงกับผีบาร์บี้เรามาดูกัน อันเล่าเลยลูกผีบาร์บี้
มันเกิดขึ้นใน
มันคือรายการผีนะครับ เราจะตลกไม่ได้ มันเกิดขึ้นที่ไหนลองบอกคุณครูก่อน
ความฝันนะคะดูฝันนะคะ
โอ้มันเป็นฝันร้ายใช่ไหมแบบ nightmare ใช่ไหมฝันร้าย
แบบ
เป็นยังไง
ตอนนั้นนะคะหนูฝันว่าหนูได้กลับบ้าน
กลับบ้าน
แต่แบบมันมีบาร์บี้แบบนั่งอยู่ เป็นแบบบาร์บี้แบบ เป็นบาร์บี้ใส่ชุดไทยอะอะไรแบบนี้
บาร์บี้ใส่ชุดไทยนะครับท่านผู้ชมบาร์บี้ใส่ชุดไทยเป็นยังไงต่อทีนี้
แล้ว แบบ หนูอะ ขึ้นรถไปกับพ่อแม่ค่ะ
ไปกับพ่อแม่ของบาร์บี้
ไม่ใช่ค่ะพ่อแม่ของหนู
โอ้แล้วยังไงต่อ
แม่หนูไปนั่งมันบอกแม่หนูก่อนหลังมาใช่
ทำไมแม่ โอ้หนูขึ้นรถไปกับพ่อกับแม่
แต่ค่ะแม่หนูก็หลัง
แต่ว่าพ่อหนูเป็นคนขับหนูซ้อนแล้วก็แม่หนูก็เกาะอันท้ายมอไซค์ไปแบบนี้
ใช่ค่ะ
เอาแล้ว
แล้วแม่หนูก็ลอยได้นะคะ
ยังไงต่อเนี่ยมันน่ากลัวยังไงเรื่องนี้
ใช่ค่ะแล้วพ่อหนูก็ปีสีคนลอย
บินสี่คูณร้อยเลย
ใช่ค่ะแล้วหนู ด้วยความที่หนูกลัวบาร์บี้มากหนูโยนบาร์บี้ทิ้งค่ะ
โอ้โยนบาร์บี้ทิ้งนั้นเป็นยังไงต่อทีนี้
อยู่ดีบาร์บี้ก็ขายาวค่ะ
โอ้แบบโอ้หมายถึงว่าหนูหยิบมันมาด้วยเหรอตุ๊กตาบาร์บี้ตัวนั้น
ใช่ค่ะแล้วหนูก็โยนทิ้งค่ะ
เล่าใหม่ก่อนหนูไปเจอตุ๊กตาบาร์บี้ทีนี้เจอแล้วหนูก็หยิบมันมาด้วยอุ้มมันมาด้วย
ใช่ ค่ะ
เสร็จแล้วปุ๊บ แล้วหนูก็เห็นแม่หนูเกาะท้ายมอไซค์มา แล้วหนูกลัวบาร์บี้หรือกลัวแม่หนู
หัวเมา
กลัวบาร์บี้หรือกลัวแม่
กลัวบาร์บี้
โอ้กลัวบาร์บี้แล้วเอาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับแม่เกาะมอไซค์
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะตอนนั้นคือแบบเห็นแม่กลัวมอเตอร์ไซค์ค่ะ
โอ้ก็เลยกลัวก็เลยโยนบาร์บี้ทิ้ง
จะโยนบาร์บี้ทิ้งค่ะเพราะว่าตอนนั้นแบบตอนขับรถพ่อหนูบิดเลยค่ะแบบเร็วแรงมากค่ะแล้วบาร์บี้มันก็หลุดมือค่ะอยู่ดีบาร์บี้มันก็ขายาวขึ้นมาเองได้
โอ้ สรุปหนูโยนทิ้งหรือมันหลุดมือ
เออ มันโยนทิ้งค่ะ
โยนทิ้งโอเคแล้วมันขายาวแล้วมันทำยังไงต่อ
มันวิ่งตามมา
โอ้ยอ๋อน่ากลัวอยู่นะอยู่ดีค่ะบาร์บี้ก็น่ากลัวไหมครับท่านผู้ชม โอ้น่ากลัวมากเห็นไหมแล้วยังไงต่อมันวิ่งตามมาแล้วเป็นยังไง
วิ่งตามมาค่ะอยู่ดีรถมันก็หายไปเองค่ะ
ไม่ถึงรถใคร
รถพ่อหนูค่ะอยู่ดีรถมันก็หายไปเองค่ะ
โอ้อันเรื่องนี้พีคจุดแรกนะครับจุดแรกที่พีคคือแม่เกาะท้ายมอไซค์ก่อนอันดับแรกโอ้จุดแรกสุดเลยคือบาร์บี้แต่บาร์บี้ใส่ชุดไทยก่อนนะครับอันดับแรกครับท่านผู้ชมต่อมาก็แม่เกาะรถมอไซค์นะครับ ต่อมาก็บาร์บี้ขายาวขึ้นมาแล้วก็วิ่งไล่รถมอไซค์และเรื่องพีคสุดท้ายก็คือมอไซค์หายไปเอง แล้วยังไงต่อครับทีนี้
มอเตอร์ไซค์หายไปเองที่สี่แยกค่ะ
แล้วยังไงทีนี้
แบบทางที่มาเป็นป่าอีกทางนึงเป็นดินค่ะอีกทางนึงเป็นใต้นาอีกทางนึงเป็นน้ำค่ะ
แล้วยังไงทีนี้
หนูโดดลงน้ำ
แล้วหนูก็โดดลงน้ำ
หนูก็บอกพี่
หนูกลัวบาร์บี้แล้วก็โดดลงน้ำแล้วก็
ใช่ค่ะ
เรื่องพีคเรื่องที่5แล้วนะครับแล้วยังไงต่อทีนี้ลูก
น้ำมันลึกค่ะแต่หนูลอยได้
น้ำลึก
ใช่ค่ะหนูลอยได้
แต่หนูก็ลอยได้โอเค
ใช่ค่ะแบบหนูนอนแบบ
หนูลอยท่าไหนในน้ำนะ
นอนท่านอนลงนะคะแล้วก็จมูกขึ้นมา หายใจได้
ท่าไหนนะ
แบบมันนอนก็นอนแล้วก็ลอยขึ้นมาค่ะ
อ๋อหงายแบบนี้ใช่ไหมหงายหน้าขึ้น
ใช่ค่ะแล้วหนูก็ไม่จมน้ำค่ะเพราะหนูลอยได้ค่ะเหมือนศพคนตายที่อืดนะคะลอยขึ้นมาได้ค่ะ
โอ้ แล้วมันน่ากลัวยังไงทีนี้
กลัวที่แบบ
มันความกลัวบาร์บี้นะมันน่ากลัวยังไงอีผีบาร์บี้นะ
บาร์บี้อะค่ะ
ผีบาร์บี้
แบบ ตาเป็นสีแดงอะค่ะ
โอ้ตาเป็นสีแดงแล้วยังไงอีกความน่ากลัวของผีบาร์บี้
บาร์บี้แต่งหน้าเหมือนกระเทย
บาร์บี้เป็นอะไรนะ
บาร์บี้แต่งหน้าเหมือนกระเทย
บาร์บี้แต่งหน้าเหมือนกระเทยบูลลี่นะนี่บูลลี่นะนี่
ไม่ค่ะแบบมันแต่งหน้าสีไม่เท่ากันแบบดูน่ากลัวแบบแปลกๆค่ะมันจะดูตลก้ก็ตามอะค่ะ
โอ โอ้ สรุปตลกหรือว่าน่ากลัว มันแต่งหน้าแปลกๆแล้วเหมือนตลกแต่ก็น่ากลัว
รวม กลางๆค่ะ50-50
เหมือนโอ้มันเหมือนกับอันตัวละครอิดใช่ไหมที่เป็นผีถือลูกโป่งนะเคยดูไหมตัวผีตัวตลกจากเมืองนอกนะเคยเห็นไหม
อ๋อค่ะค่ะ
มันเป็นแบบนั้นใช่ไหม โอ้แล้วยังไงต่อเนี่ยหนูลอยลงไปในน้ำแล้วเป็นยังไงต่อ
หนูค้างอยู่ในน้ำสักพักอะค่ะแล้วหนูก็ลุกขึ้นมาค่ะ
เออ
ผีบาร์บี้มันไม่ตามมาค่ะ
เออแล้วยังไงทีนี้
แบบทุกคนหายหมดเลย
ทุกคนหายแล้วหนูก็ตื่น
ใช่ค่ะหนูก็ตื่นค่ะ
หนูก็ตื่นและนี่ก็คือเรื่องราวของผี
บาร์บี้
ผีบาร์บี้นะครับสำหรับ EP หน้าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับสำหรับรายการผีหลอกวิญญาณหลอนของห้องป .4 ก็ขอสิ้นสุดเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม ยังไงเหลือบตาเหลือบยังไง
เราจะแบบนี้ค่ะ
เหลือบไปเห็นอยู่ไหนดู
เห็นอยู่ทางถนนค่ะ
มันอยู่ยังไงลักษณะของการอยู่ของผีผมยาวอยู่ยังไงดู
มันเป็นแบบผมยาวแบบบังอ้าค่ะ
ผมยาวบังหน้า ผมปกติมันต้องไปข้างหลังใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมมันเอามาบังข้างหน้ามันร้อนหรือเปล่ามันเอามาบังแดดหรือเปล่า